สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ให้ดูสาวน้อยของเรา สาวน้อยคู่แฝดนะลูกนะ ฮะ สาวน้อยคู่แฝด ทองมั่นกับทองจาน วันนี้พวกหนูดีขึ้นแล้วนะคะ กินได้แล้วก็เดินเล่นได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีชุดมีสีเดียวกัน ชุดหมดแล้วด้วยอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็เลยต้องใส่เป็นคู่แฝดเลยนะลูกนะ ใส่เบอร์สองแล้วแน่นไปค่ะ ต้องใส่เบอร์สาม ลูกสาวของเราหมอบอกว่าตัวใหญ่มาก หืมหืมหืม ส่วนคนนี้แต่งตัว แต่งตัวยังไม่ยังไม่ยังไม่เลิกแต่งค่ะ แต่งนานแล้วเนี่ย ฮะ ทองมั่นแต่งตัวนานแล้วเหรอลูก ใช่ไหม พวกหนูดีขึ้นนะคะ แข็งแรงดี แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นะลูกนะ พวกหนูขอบพระคุณแม่แม่ที่เมตตาพวกหนูได้ให้ได้ทำหมันนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสาวของเรา อ่ะแม่ทองมา แม่ทองมาปลอบใจลูกหน่อยลูก ฮะ แม่ทองมาต้องปลอบใจลูกหน่อยนะลูกนะ เนี่ยปลอบใจลูกสาวของหนูอะลูก สองสาวของเรา ปลอบใจให้ลูกนะลูก ปลอบใจให้ลูกเร็ว เอ๊ะ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆอะลูก ฮะ น่ะ เดินตามแม่ เดินตามแม่ ลูกหนูนะลูก ลูกของแม่ทองมานะ ลูกสาวที่ชอบอ้อนหนูไงลูก เออ อย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งลูกลูก ไม่เอา ไม่เอานะลูกนะ ลูกอยากอ้อน เนี่ยค่ะ ส่วนคนนั้นยังไม่ยอมเลิกแต่งตัว ขอสวยก่อนแม่ เมื่อวานลูกไม่อยู่ทั้งวันก็ดูหงอยๆอยู่นะคะ แม่ทองมาเมื่อวานนี้ อืมไม่เอาไม่เอามันผิดกลิ่นเหรอลูก ฮะกลิ่นมันแปลกๆเหรอหืม เนี่ยค่ะ แต่น้องไม่ได้ทำอะไรแรงนะคะน้องแค่แย็บนิดนิดนึง ดูลูกสาวค่ะ วิ่งเล่นอยู่ดีๆแม่เผลออีกแป๊บหนึ่งมันนอนหลับอย่างนี้ซะละ เล่นเหนื่อย ตอนเช้านะคึกคักคึกคัก พอกินอิ่มพอสายหน่อยก็เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสองสาวของเรา ยังแต่งตัวไม่เลิกค่ะ ตะมุตะมิแต่งตัวกันสองพี่น้อง แฝดชุดเหมือนใช่ไหมลูก แฝดชุดเหมือน ทองหยดน้องกินง่ายกินง่ายนอนง่ายค่ะ กินง่ายนอนง่ายมาก หลับตรงไหนก็หลับ หลับนั่นน่ะหรือว่าแอบมองแม่ ฮะ โอ้แม่ก็นึกว่าหลับนั่นน่ะโอ้ ยังไม่หลับดีค่ะ หูยังฟังแม่อยู่ หูฟังแม่อยู่เหรอลูก ฮะ ทองหยดหูฟังแม่อยู่ใช่ไหม แม่ว่าอะไรหนูหนูได้ยินนะ เมื่อวานก็ไปเป็นแมวขโมยของพี่ทองมั่นกับทองจันทร์ ฮะ ไปเป็นแมวขโมยพี่ทองจันทร์นะเมื่อวานเนี้ย รวมตัวกับทองเต็มอ่ะเราสองคนน่ะ คนสวยของเรา นอนเป็นนางพญาเลยนะลูกทองเติม ฮะ ทองเติมของแม่นอนเป็นนางพญาเลย เนี่ยค่ะเด็กๆเด็กๆรุ่นเล็กของเราเริ่มโตเป็นสาวกันหมดแล้ว นอนซะลูกทองหยดนอนซะนอนซะนะลูกนะ นอนนะลูก นอนที่พื้นมันเย็นกว่าใช่ไหม แม่ปูพรมไว้ให้อ่ะลูก อืมนอนนุ่มๆอ่ะ แต่นอนพื้นมันเย็นใช่ไหม ช่วงสองวันนี้ที่บ้านแม่กิ่งร้อนมากเลยค่ะ สงสารลูกๆต้องเปิดพัดลมทุกตัวเลย อากาศร้อนมากๆทางบ้านใครร้อนบ้างไหมคะ แต่บ้านแต่ที่กทมแถวที่แม่กิ่งอยู่แม่กิ่งว่ามันร้อนมาก พี่ถุงทองของเราก็เตรียมนอนละ อันนั้นคือมุมของพี่ถุงทองค่ะข้างบน น้องจะชอบนอนข้างบน เพราะว่าไม่มีใครไปก่อกวนเหมือนกับว่าน้องได้หลับสนิท ถ้านอนข้างล่างต้องก็จะต้องคอยระแวดระวัง น้องจันเป็นไงลูก ฮะ อุ้ย อุ้ย คนสวย คนสวยของแม่เนี่ย โอ้โอ้จ้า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 ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะลูกนะ แม่กิ่งก็จะคอยดู ยังไม่ ยังไม่ให้น้องกระโดดอะไรสูงค่ะ ถ้าน้องเดินเดินกับพื้นนี้ แม่กิ่งก็จะให้น้องอยู่ ค่อยๆเดินไปนะลูกนะ สาวน้อย อืม มาอ้อนแม่เหมือนเดิมเราเนี่ย